ฝ้ายขิดยกดอกโทนสีน้ำตาลผืนนี้ นุ่มพลิ้วจับนุ่งได้เลยค่ะ เชิงซิ่นข้างล่างเด่นมากๆเลยค่ะ เราสาธิตการนุ่งแบบจีบหน้านางให้ชมกันนะคะ เชิงข้างล่างเด่นมากๆนะคะ ผืนนี้มีลายฝนหลวงอยู่ในอยู่ในผ้านี้ด้วยนะคะ ปกติเนี่ยถ้าลายฝนหลวงฝนหลวงนะคะ ซึ่งตอนที่แรกออกมาเดิมเนี่ยเป็นผ้าเป็นผ้าลายลิขสิทธิ์ จะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะลายนี้นะคะ แต่วันนี้เราขายนะคะ เนื่องจากผ้าออกมาเยอะแล้วเราขายในราคาลดราคานะคะ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นฝ้ายนิ่มๆนะคะ นี่ค่ะสีจริงๆคือประมาณนี้เลยนะคะ จับนุ่งทั้งแบบหน้านางแล้วก็แบบภูฐานได้แบบนี้ค่ะ จับนุ่งได้ง่ายๆเลยนะคะ ต่อหัวซิ่นเรียบร้อยแล้ว สามารถจับนุ่งแล้วก็มีความนุ่มพลิ้วในตัว ดูแลรักษาก็ง่ายค่ะ ท่านที่ชื่นชอบโทนสีน้ำตาลต้องผืนนี้เลยค่ะ เชิงข้างล่างเด่นมากๆนะคะ กดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ด้วยนะคะ สนใจสอบถามมาที่ ไอ ดี ไลน์ ใต้โพสต์นี้ค่ะ จับนุ่งได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ โทนสีชัดๆตามที่เห็นนี้เลยนะคะ มิติของการถ่ายภาพและการสะท้อนแสงอาจจะแตกต่างกันไป แต่ทางร้านต้องการถ่ายให้ใกล้เคียงที่สุดค่ะ